สวัสดีครับวันนี้มาตอบคําถามสาหรับคุณลูกค้าที่ชอบใช้แค่สบู่แล้วก็ครีมนะครับ h e r บ Go มีทุกรูปแบบเอาใจคุณลูกค้าครับวันนี้นะครับเลยอยากจะแนะนําสําหรับครีมสมุนไพรที่จบทุกปัญหาผิวแล้วก็ใช้แค่สบู่กับครีมครับใน1บ็อก b ซตนี้นะครับเรียกว่า s e ิ h ์บ b ิ i g ไซส์นั่นเองนะครับจะประกอบด้วยสินค้าด้วยกันทั้งหมดถึง2ชิ้นจาก Herb g กครับชิ้นแรกครับเป็นสบู่ทําความสะอาดผิวหน้าก้อนนี้ครับขนาดอยู่ที่50กรัมแต่ใช้ได้นานถึง90วันเลยนะครับสารสกัดหลักของเราคือใบบัวบกนั่นเองนครรัับอย่่างทีู้ก สารสกัดจากสมุนไพรปลอดภัยทุกผิวหน้าแน่นอนครับทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะครับไม่ทิ้งคราบมันหลงเหลืออยู่บนผิวหน้าและหลังจากที่คุณลูกค้าล้างเรียบร้อยแล้วรู้สึกได้เลยครับว่าผิวหน้าไม่มีแห้งตึงแน่นอนครับชิ้นที่2ครับเป็นครีมกระปุกใหญ่ที่สุดเลยนะครับสารสกัดจากสมุนไพรมากถึง12ชนิดเลยนะครับและกระปุกนี้ครับบรรจุมากถึง30กรัมเลยนะครับใช้ได้นานถึง60บวันเลยนะครับสำหรับกระปุกนี้นะครับจบทุกปัญหาผิวกวนใจครับไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระริ้วรอยาางํรดดแจกสิว มาตอบโจทย์ไหมล่ะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบใช้แค่สบู่แล้วก็ครีมนะครับซึ่งใน1เซตนี้นะครับปกติราคาอยู่ที่980บาทครับแต่เหลือเพียงแค่890บาทเท่านั้นนะครับใช้ได้นานถึง60วันเลยนะครับรับรองครับจบทุกปัญหาผิวกวนใจได้อย่างแน่นอนจาก Her Gold Her Big เฮิร์บโก้เฮิร์บบิกไเซตนี้ครับ